หน้าตาแบบนี้เอกลักษณ์แบบนี้ไม่บอกก็รู้ว่านี่คือเบนลี่รุ่น Continental เครื่อง 6,000 ซีซีมาพร้อมกับไฟหน้าโปรเจคเตอร์ ไฟหน้านี่ชอบมากเลยนะ เป็นเอกลักษณ์ของเบนลี่เขาเลยนะครับ เซ็นเซอร์หน้าให้ด้วย 6 จุด จัดเต็มแบบนี้ล้อแม็ก 19 นิ้ว เดิมโรงงานยางมิชลินตัวท็อปด้วย กระจกมองข้างมีไฟเลี้ยว บานประตูนี่ใหญ่มากๆเลย ตัดคิ้วโครเมียมมารอบคันนะครับ ระบบห้ามเบรกได้มาดิส4ล้อด้วย ด้านท้ายมีเอกลักษณ์สุดๆนะครับ โลโก้ตัว B อยู่ตรงกลางตรงนี้เลยนะครับ บ่งบอกถึงความเป็นผู้ดีอังกฤษ นะครับ มีกล้องมองหลัง built-in มาให้ด้วย เซ็นเซอร์หลังมีให้ 6 จุดด้วยกัน ภายในคันนี้หรูหรามากๆเลยนะครับ ดูประตูบานใหญ่มากๆ เหมือนนั่งรถโรลส์รอยยังไงอย่างนั้นเลยนะ คอนโซลเนียนๆ ไร้ริ้วรอยเลยนะครับ หรูหราสุดๆ อารมณ์แบบผู้ดีไหม เลขไมล์ดู 85,000 กิโลพวงมาลัยเป็นแบบ multifunction นะครับ cruise control entertainment ระบบเกียร์ paddle shift ด้วย ดูกระจกไฟฟ้าดิ ออโต้แบบ 4 บานนะครับ ตัวสัมผัสเนี่ยเป็นสแตนเลสหมดเลยโคตรเนียนจอ built-in เดิมมาจากโรงงานเรียบร้อยแล้วนะครับ เกียร์ออโต้เบรกมือไฟฟ้าแล้วนะครับ คันนี้ปี 08 นะ push start เห็นไหม ดูดิ คอนโซลตรงกลาง หรูหราสุดๆนะครับ เบาะหนังสีครีมปรับไฟฟ้าได้แบบทั้งตัวนะ แบบนี้ไปดูแถว2ก็ประตูแบบดูด 4 บานเลยนะ ด้านหลังกว้างมากเลยนะครับ legroom headroom เหลือๆเลย ไม่ดัดนะ สบายๆเลยนะครับแอร์ dual แยกซ้ายขวาด้วยนะครับ เลือกทิศทางลมแอร์เองได้ด้วยแจ๋วมาก เบาะอยู่ในสภาพสมบูรณ์พร้อมใช้งานที่เท้าแขนพนักพิงสมบูรณ์สุดๆ ส่วนที่ห้องเครื่องนะครับ คันนี้จัดว่าเนียนสุดเลยน็อตฝากระโปรงแก้มซ้ายขวาไม่มีขยับผ่านการตรวจรถเรียบร้อยไม่มีชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมไม่แรงสิ้นอุปกรณ์ทุกอย่างที่เป็นพลาสติกพร้อมใช้งานสุดๆ มาพร้อมกับเครื่องยนต์ 6,000 ซีซี twin turbo 12 สูบแบบนี้ ขับ 4 ด้วยนะ รถถูกต้องตามกฎหมายนะครับ โอนขนส่งใส่ได้ตามปกติเลย ราคา 2,690,000